สวัสดีครับเจออีกครั้งนะครับกับผมนายสตั๊ดติดแบงค์นะครับวันนี้คือวันเสาร์นะครับมีฟุตบอลลงสนามให้ลุ้นให้เชียร์กันอีกหลายคู่นะครับเป็นฟุตบอลลาลิกาสเปนนะครับเป็นเกมบิ๊กแมตช์ระหว่างเรอัลโซเซียดัดนะครับเจอกับบาร์เซโลนานะครับโซเซียดัดนั้นตอนนี้พวกเขานะครับถือว่าฟอร์มดีทีเดียวนะครับพวกเขารั้งอยู่ในอันดับหกของตารางนะครับส่วนบาร์ซ่านั้นเกมล่าสุดแพ้ราชันชุดขาวก็ทำให้หล่นลงมาอยู่อันดับสี่นะครับเจ้าถิ่นโซเซียดัดนะครับเกมล่าสุดนั้นเล่นในฟุตบอลโคปาเดลเรย์มาเมื่อกลางสัปดาห์นะครับเอาชนะบูนอนไป หนึ่งศูนย์ นะครับก่อนหน้านั้นเล่นในลีกก็ไปเยลาโยเสมอ สองสอง นะครับห้านัดหลังสุดนี่โซเซียดัดแพ้เกมเดียวนะครับคือเกมที่แพ้แอตมาดริดในการไปเยือนนะครับหนึ่งประตูต่อสองนะครับส่วนบาร์ซ่าอย่างที่บอกนะครับเล่นมาในเกมลีกนัดล่าสุดพวกเขาแพ้ราชันชุดขาวคาบ้านหนึ่งประตูต่อสองนะครับเจอกันวันนี้นะครับเจ้าถิ่นโซเซียดัดนะครับยังไม่มีพวกกิแลนเทนี่นะครับอันบาโรโอริโอโซรานะครับรวมถึงมาตินเมเกลาและก็อังเดรซินวานะครับที่มีปัญหาการบาดเจ็บรบกวนทั้งหมดนะครับในรุกวันนี้นะครับมีมิเกลยาซาบาลนะครับทาเกฟุสะคูโบะแล้วก็อันเดบาเรเนเชียนะครับเล่นเป็นสามตัวรุกนะครับส่วนบาซ่านะครับล่าสุดมีข่าวดีนะครับ ตัวเจ็บเริ่มทยอยหายกลับมาแล้วนะครับขาดเพียงแค่โซจี้โรเบโตแล้วก็แฟรงกี้เดยองรวมถึงเปตรี้นะครับก็คือสามผู้เล่นที่ยังมีปัญหาการบาดเจ็บรบกวนแต่ว่าแนวรุกนั้นโรเบิร์ตเลวันดอฟสกี้หายเจ็บกลับมาแล้วนะครับวันนี้จะเล่นร่วมกับโชเฟลิกแล้วก็ลาฟินยานะครับส่วนตรงกลางก็มีพวกอินคายคุนโดกันนะครับโอริโอโรเมอูแล้วก็กาบีนะครับแต่ผมชอบเจ้าถิ่นโซยดัดมากกว่านะครับเพราะว่าโซยดัดนั้นได้เปรียบเล่นในบ้านคู่นี้เชียร์โซยดัดไปนะครับเชื่อพวกเขาไม่แพ้ในบ้านนะครับขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาชมคลิปนี้ขอให้โชคดีมีความสุขในการเชียร์ฟุตบอลนะครับเจอกับผมนายสตั๊ดได้ใหม่ในวันพรุ่งนี้สวัสดีครับ